สวัสดีครับ พามาดูห้องที่ Na Veera พหล-อารีย์อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องชั้น 8 นะครับ ปล่อย 12,000 เหมือนกัน เป็นห้องขนาด type ที่ใหญ่ที่สุดเลย อยู่ชั้น 8 นะครับ พอเดินเข้ามานะครับ จะพบกับตู้เย็นขนาด 2 ประตูของยี่ห้อซัมซุงแบบนี้เลยนะครับ จะมีโซนวัดของอุณหภูมิตรงนี้ให้ด้วย แล้วก็เดินถัดมาจะเป็นโซนของครัวนะครับ มีเครื่องดูดควัน เครื่องมีเตาไฟฟ้าทำอาหาร 2 เตา มีโซนตรงวางไมโครเวฟ แล้วก็จะมีโซนตรงนี้ไว้วางของที่เราอยากใช้งานนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นในโซนของ living นะครับผม มีสมาร์ททีวีให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในห้องนอนก็จะมีเตียงขนาด 5 ฟุตให้ใช้นะครับผม นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มี rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็เครื่องซักผ้าห้องนี้จะได้เป็นแบบฝาบนนะครับ จะวางอยู่ที่ระเบียงนะครับผม